ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ มาแนะนำร้านอร่อยอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นข้าวมันไก่นะครับผมเนื้อหนังนะครับ แล้วก็มีเครื่องในนะครับผมในจานนี้ก็จะเป็นไก่ทอดครึ่งจานนะครับ แล้วก็ไก่ต้มครึ่งจานนะครับผมส่วนจานนี้ก็จะเป็นจุกบี้นะครับผมจุกบี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวไส้หมูแล้วก็มีถั่วนะครับผมนะครับ ในชามนี้ก็จะเป็นตือหวนเกี๊ยมฉ่ายนะครับผมแล้วก็สั่งเป็น ข้าวมันไก่นะครับ2จานน้ำซุปที่นี่อร่อยมากๆครับผมร้อนและอร่อยนะครับซดอย่างโล่งคอเลยครับผมก็ชวนเพื่อนๆนะครับ มาทานกันนะครับ อยู่ย่านนวลจันทร์นี่เองนะครับผมตรงข้าม ซอยนวลจันทร์34นะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามต้อมชาแนล53ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับภายในร้านก็จะมีทั้งเกาเหลาเครื่องในหมู เกาเหลาลูกชิ้นปลาเกาเหลาเกี๊ยวปลาแล้วก็ยำลูกชิ้นนะครับผมและก็จะสั่งเป็น หมูสะเต๊ะก็มีนะครับผม ครับรวมทั้งเครื่องในไส้อ่อน ตับหัวใจกระเพาะปอดนะครับ สั่งเป็นหมูชิ้นหรือว่าสั่งเป็นลวกจิ้มได้ครับน้ำจิ้มที่นี่ทีเด็ดนะครับผม ข้าวมันไก่ก็อร่อยนะครับ ทุกอย่างอร่อยหมดจริง ๆ นะครับ ผมการันตีเลยครับ ลูกค้าเต็มทั้งวันเลยครับ เข้าเข้าออกออกกันทั้งวันเลยครับ โต๊ะนี้ลุกโต๊ะนั้นก็เข้ามาต่อนะครับผมเปิดบริการตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 16 นาฬิกาหรือว่า 4 โมงเย็นนะครับ รีบๆมากันนะครับผมมานะครับ นี่ครับการันตีเลยนะครับ มาทานแล้วนะครับต้อมชาแนลนะครับผมเครื่องดื่มก็จะมีโอเลี้ยงน้ำลำไยน้ำเก๊กฮวย น้ำกระเจี๊ยบมีหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีน้ำอัดลมด้วยนะครับ อย่าลืมมากันนะครับผมที่นี่นะครับร้านคุงโภชนาสาขานวลจันทร์นะครับผมเขตบึงกุ่มนะครับ อาหารอร่อยนะครับการันตีนะครับผมเครื่องในในชามนี้เขาเรียกว่าต้มมาอย่างนุ่มนะครับ แล้วก็สะอาดไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับ ทานได้หมดทั้งชามครับผมรวมทั้งผักกาดดองก็นุ่มอร่อยนะครับผมน้ำซุปอร่อยมากๆครับการันตีเลยนะครับจากต้อมชาแนลครับผมที่ไหนมีอะไรดีๆ ก็จะแนะนำเพื่อนๆนะครับนี่ครับจิ้มด้วยน้ำจิ้มมีให้เลือก 2 อย่างนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นจุกบี้นะครับ จุกบี้ก็ทานกับ น้ำตาลเคี่ยวนะครับอร่อยจริงๆนะครับ ทานได้หมดชามเลยนะครับ นี่ครับลูกค้าจะเต็มร้านตลอดเลยครับ เข้าๆออกๆทั้งวันเลยนะครับผม นี่ครับ อย่าลืมนะครับ มาทานกันนะครับที่นี่นะครับ คุงโภชนานะครับผมย่านสาขานวลจันทร์นะครับ นี่ครับตรงข้ามกับซอย 34 นะครับ นวลจันทร์34 นะครับ ตรงข้ามกันเลยนะครับ นะครับ ร้านอร่อยร้านดังนะครับ มาบอกต่อเพื่อนๆนะครับผม มี พนักงานก็บริการดีด้วยนะครับ พูดจาเพราะนะครับผม นี่ครับน่าทานนะครับมาทานด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับและอย่าลืมนะครับกดติดตามต้อม Channel 53ด้วยครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับผม ร้านนี้ร้านอร่อยการันตีนะครับโดยต้อม Channel นะครับผม นะครับ พาครอบครัวนะครับพาลูกเด็กเล็กแดงมาได้เลยครับมีเมนูสำหรับเด็กด้วยนะครับผม นะครับ ยำรวมมิตรลูกชิ้นก็มีนะครับผม นะครับ สั่งได้ตามใจชอบครับผมเมนูเต็มเลยนะครับเมนูบน ฝาผนังนะครับเขียนติดไว้เยอะเลยนะครับสั่ง ตามที่เราต้องการได้ครับผมนี่ครับ พออิ่มแล้วก็จะยิ้มแย้มนะครับผมได้อาหารที่อร่อยนะครับผมครับคุงโภชนาสาขานวลจันทร์อย่าลืมนะครับกดติดตามครับต้อมการันตีนะครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ